วันนี้ผมก็ได้เข้ามายังสวนพุทธธรรม หรือว่าวัดอุโมงค์ ป่ากลางใจเมืองเชียงใหม่ครับ เข้ามาทางขวามือก็เป็นห้องน้ำเลยนะครับ ทางซ้ายมือเป็นลานจอด ถนนพุทธธรรมนวกะ 51 ทำความดีอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็น มันก็ยังดีอยู่นั่นเอง ก็มีคติธรรมคำสอนติดอยู่ตามต้นไม้ ภายในวัดอยู่ทั่วไปนะครับ รถห้ามเข้าแต่คนเข้าได้ครับ ก็มีผังสถานที่ต่างๆภายในวัดอยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง เลี้ยวซ้ายกุฏิเจ้าอาวาสให้อาหารปลานะครับ ถ้าตรงไปก็เป็นเจดีย์ ถ้าเลี้ยวขวาก็เป็นอุโมงค์นะ เราเลี้ยวซ้ายไปที่สระน้ำให้อาหารปลาให้อาหารนกกันก่อนนะครับ เข้ามานั่งพักในศาลาริมน้ำสักแป๊บก่อนนะครับ ปลาในสระครับ เดินข้ามไปยังเกาะกลางน้ำกันครับ มีสะพานให้เดินสองสะพานเลยนะครับ สะพานกว้างหน่อยก็ทางขวา สะพานแคบหน่อยก็ทางซ้าย ก็มานั่งเล่นมานั่งพักผ่อน นั่งชมคนให้อาหารปลาให้อาหารนกกันนะครับ จากเกาะกลางก็มีสะพานข้ามไปยังอีกฟากฝั่งของสระน้ำนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ เดินกลับนะครับ จากสามแยกเดินตรงขึ้นไปก็จะเป็นเจดีย์เก่าแก่อายุกว่า 700 ปี ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพญามังราย ส่วนตรงนี้ก็เป็นหลังคาอุโมงค์นะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆเจดีย์นี่เอง จากเจดีย์เก่าแก่เราก็สามารถเดินทะลุเข้าไปด้านหลังของอุโมงค์ได้ครับ ซึ่งก็ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปข้างในอุโมงค์นะครับ แต่ตามปกติแล้วคนที่มายังวัดอุโมงค์ก็จะเข้าอุโมงค์ทางด้านหน้านะฮะ ซึ่งก็จะมีตะไคร่มีมอสขึ้นสวยงามทีเดียว เราเดินย้อนไปทางด้านหน้าอุโมงค์กันนะครับ เสากลมที่เห็นนี่ก็คือเสาอโศกนะครับ บริเวณใกล้ๆกับเสาอโศกก็จะมีโรงภาพปริศนาธรรมนะครับ หรือว่าประมาณว่าโรงมโหรสพทางวิญญาณนะครับ ใครมีเวลาก็เข้าไปชมภาพเขียนแล้วก็ปริศนาธรรมในอาคารแห่งนี้ได้ครับ ขึ้นบันไดไปยังด้านหน้าของอุโมงค์นะครับ ด้านหน้าอุโมงค์ทางด้านซ้ายมือก็มีพระพุทธรูปให้กราบไหว้ ส่วนข้างในอุโมงค์ก็ยังมีพระพุทธรูปอีกหลายองค์เช่นกันครับ ด้านหน้าอุโมงค์ก็จะเห็นมอสหรือตะไคร่ขึ้นเขียวครึ้มเลย ซึ่งก็ดูงดงามโดยไม่ต้องทาสีแต่อย่างใด ทางด้านหน้าอุโมงค์ขวามือก็จะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ฝีมือสกุลช่างพะเยาครับ ก็มีอุโมงค์ทั้งหมด 3 อุโมงค์ครับ แต่ก็เชื่อมต่อกันภายใน อุโมงค์ด้านซ้าย อุโมงค์กลาง อุโมงค์ด้านขวา 3 อุโมงค์ครับ เข้าอุโมงค์ไหนก็ได้ ผมจะพาเข้าอุโมงค์กลางก่อนนะครับ อุโมงค์แห่งนี้พญากือนาได้สร้างขึ้นมาภายหลัง เพื่อให้พระเถระจันทร์สำหรับนั่งวิปัสสนากรรมฐาน อากาศก็เย็นนะครับ แต่จะต่ำสักหน่อย ประตูที่ 3 ก็จะพาเราขึ้นบันไดไปยังข้างบนนะครับ นี่เป็น อุโมงค์ทางขวามือสุด หรือว่าอุโมงค์ที่3นะครับ
可以，不要再上去了，下来，好，坐。
ก็จะเดินจนมาทะลุหลังอุโมงค์ ก่อนทะลุหลังอุโมงค์ก็มีพระพุทธรูปให้เราไหว้ทั้งซ้ายและขวาเลยครับ
你的右左脚在
นะฮะนี่มาทะลุด้านหลัง ซึ่งเชื่อมกับเจดีย์นะครับ ขึ้นก็จะเห็นเจดีย์อยู่ด้านหลังครับ เราก็อยู่ภายในอุโมงค์ของวัดอุโมงค์นะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ ตั้งแต่สมัย พญามังรายมหาราชนะครับ ระวังศีรษะครับ
ไม่ใช่ อุ้ยหายไปเลย
สำหรับอุโมงค์ทั้ง3อุโมงค์เมื่อเข้ามาภายในแล้วก็จะเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ